นี่ น้อง RTX 3050 กำลังจะเดินทางไปแล้วนะ เป็นแบบส่งปกติ สภาพสวยจัดจัด มีประกันจาก ASUS Thailand ให้ดูทั้งใบก่อน นี่มีผล test นะครับ บน YouTube King Corporation ดูความสวยงามของน้องนะครับ ประเด็นคือว่าใบนี้ไม่ต้องต่อไฟเพิ่มนะ อาจจะไม่แรงเท่าใบที่ต้องต่อไฟเพิ่มนะ แต่ประหยัดไฟแล้วก็เสียบไม่ต้องมีสายมาต่อไฟเพิ่ม เหมาะสำหรับคนที่ เน้น มินิมอลอ่ะ แบบสวยงามเล่นเกมได้ ไม่ต้องใช้ไฟเยอะ Serial Number ตามนี้ครับ แล้วก็มีบอยประกันจากทาง King Corporation นี่ ดูหนังฟังเพลงดี จะเล่นเกมก็โอเคอยู่นะ RTX 3050 งานจาก ASUS DUO ไปเดินทางไปสู่ ผู้ดูแลท่านใหม่ ที่จะดูแลเจ้าอย่างดี หรือ ไม่ดีไม่รู้ แต่น่าจะดี เพราะว่า ท่านนี้เป็น ท่านที่ไม่ได้คุย แต่ท่านมาสั่งเลย ยังไม่ได้แชทกันเท่าไหร่ กดสั่งเลย เอ๊ะ เดี๋ยวไปดูอีกทีหนึ่งก่อนว่าเป็นลูกค้าเก่าเปล่า แป๊บนึง จริงด้วย เป็นลูกค้าใหม่ เป็นลูกค้าใหม่นะ ก็ ยินดีต้อนรับสู่ King Corporation ครับ คุณจะได้ใบนี้ไปเลยนะครับ คุณลูกค้าใหม่ สามารถรับชมสินค้าได้ รับชมผลแพ็คได้ เดี๋ยวผม ลง YouTube เสร็จก็ รับชมได้เลย ส่วนคุณลูกค้าที่ทักมาจะซื้อ 4060 ทั้งหมด 3 ใบ มี 4060 Ti ใบหนึ่ง 4060 ธรรมดา 2 ใบนั้น ได้ครับ แต่ มีใครมีวิธีแพ็ค แยกกล่องแพ็คได้ไหมอ่ะ ถ้าไปกล่องเดียวเลยเหรอ 3 ใบนั้นน่ะ มัน ค่อนข้างมูลค่าสูงนะ และ มันจะแพ็คกล่องไซส์อะไรไปล่ะ มันก็ใหญ่นะ คือไม่อยากให้มันเบียดกันน่ะ แพ็คต้องแพ็คให้ดีถูกป่ะ เดี๋ยวน้องเบียดกัน แล้วก็มีคุณลูกค้าท่านหนึ่ง กด 4060 Ti ไปแล้ว แต่ยังไม่ได้ชำระเงินนะ ก็ ถ้าคุณลูกค้าท่านนี้ชำระ ท่านที่สั่งจะสั่ง 3 ใบ ก็จะเหลือแค่ 2 ใบนะครับ เพราะว่าโดนสอยไปแล้วใบหนึ่ง แต่ถ้าไม่ชำระก็จะได้ทั้ง 3 ใบครบๆนะครับ ผมก็จะดูแลให้ดีที่สุดเสมอ ทำให้ดีที่สุดเสมอ ไม่ว่ายังไง เต็มที่ ขอบคุณทุกท่านเลย แล้วเดี๋ยวผมจะไปหาของดีมาอีก เดี๋ยวผมไปเสาะหาก่อน เดี๋ยวเข้าไปฟาร์มก่อน หา dungeon เข้าไปฟาร์ม หาของมาก่อน เพราะว่ารู้สึก จะออก โอ้โห กระจุยเลยของ มีความสุขครับ ของขายออกขนาดนี้มีความสุขเลย happy เลยอะ ออกแบบรวดเร็วมาก ปับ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  ทั้งเมนบอร์ด ทั้งการ์ดจอ CPU ต้องฟาร์มของแล้ว กว่าจะฟาร์มได้ชิ้นหนึ่งนี่คือคัดแล้วคัดอีกด้วย <laughs> กว่าจะผ่านอ่ะ อันนี้ไม่ดี อันนี้ไม่เอา อันนี้ไม่เอา แล้วหลุดดีๆมาสักอันหนึ่งเนี่ย แต่ก็จะคัดต่อไป คัดต่อไปเพื่อคุณภาพ ใช่ไหม ถ้าคุณภาพเราดีเราตั้งใจทำ เขาจะเห็นความตั้งใจเราบน YouTube ถ้าเป็นแต่ก่อนเนี้ย เขาจะเห็นความตั้งใจของเรา เมื่อเวลาผ่านไป กาลเวลาพิสูจน์ม้าระยะทางพิสูจน์คน เอ๊ะ เอ๊ะ ใช่เหรอ แต่เดี๋ยวนี้ YouTube พิสูจน์ผมเลย จบ ผลงานผมอยู่บน YouTube เลย ส่องได้ นี่ อันนี้ก็ ใส่นุ่มๆลงไปก่อนให้ RTX 3050 นะ แล้วจะได้สบายตัว อย่างนี้ อ่ะ น้องสบายตัวอยู่ในกล่องไซส์ 4 จากนั้นก็ป้องกันนะครับ ป้องกันน้องๆ และนี่ประกันด้วยนะ แถมสภาพใหม่ขนาดนี้ ภาพดีเลยอ่ะ มือสอง สภาพ สวยจัดๆ มีนะครับ เสาะหาหน่อย เสาะหา มี มาดูที่ร้านผมได้ นี่ ดูบน Website Gling-Corporation ได้นะ งดงดงามงาม อย่างเมนบอร์ด A520M อ่ะ สภาพเหมือนน่าจะไม่เคยโดนใช้งานนะ ที่ผมขายไปประมาณ 20 กล่องอ่ะ คือ ประมาณว่ามีบริษัทหนึ่ง เขามีสินค้าอย่างเงี้ย แต่เขา ปล่อยไม่ได้อย่างเงี้ยใช่ไหม อธิบายยังไงดีอ่ะ คือสินค้ามาตกที่ผมแล้วกันให้ผมปล่อยจบ เป็นหลังบ้านอย่างเงี้ยอ่ะหลังบ้านเขาไม่ปล่อยเขาอาจจะมีนโยบายไม่ปล่อยของมือสองอะไรเงี้ย แต่มันอาจจะเป็นของค้างสต็อก หรือ มันก็ไม่ใช่มือสองค้างสต็อกมันมือสองหรอวะ ไม่รู้มันมาอีท่าไหนผมก็ไม่ได้ถามแต่รู้ว่า มันมาถึงอะแล้วดูสภาพที่ผมแพ็คไปดิ ที่อยู่ในคลิปอะแต่ละใบอะ คือ ไม่น่าจะโดนใช้งานมา <laughs> ใหม่เอี่ยมเลยที่ผมเทสอะ ใหม่กิ๊กเลย เนี่ยอย่างใบเนี้ย เป็นมือสองเนี้ย ดูสภาพดิ ใช่เหรอ <laughs> 30 อะไรวะ 60 Ti ที่แพ็คไปบ้างอะไรเงี้ย ดูแต่ละใบ A520M B460 ที่ผมเคยแพ็คเคยเทสไปเงี้ย งามขนาดงามขนาดนั้นนะ Z690 ที่เพิ่งแพ็คไปอย่างเงี้ย อย่างผมจับผมเทสเองผมเฮ้ยนี่มันมือสองเหรอเนี่ย หลายเยอะมาก ก็ดีครับ รู้สึกมีคุณค่า สินค้ามีคุณค่า นี่เสร็จแล้วเดี๋ยวไปจัดการเรื่อง RTX 4060 ต่อว่าจะทำยังไงดีนะ แล้วเราต้องทำให้ดีที่สุด โอเค อันนี้ 3050 ไปก่อน คลิปนี้สวัสดีจ้ะ